สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่โอกัคือเก่าละ มาไม้เก่าพี่น้อง ไม้เก่าไม้เดิมมาเตรียม อุปกรณ์ไว้ อันนี้แมง แมงพ่อใหญ่โอเอาขึ้นจากหลุมเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่โอเอา ขวดขี้ดินขึ้นจากหลุมมันมาอยู่มันบ่ทันเข่าพี่น้องเมื่อคืนน่ะมันมาแล้วก็มาอาศัย อยู่น้ำดินน้ำมันนี่ ดุดเป็นแตกๆเลยพี่น้อง นี่ละอุปกรณ์พี่น้องก็มีแค่นี้ละ มีหลอดไฟ แอล อี ดี พ่อใหญ่โอก็บ่มี ลักบ่ได้เอาลักมาเฮ็ดสามขาเนาะพ่อใหญ่โอก็เอาขากล่องมาเฮ็ดเลยขาตั้ง โทรศัพท์พี่น้อง แล้วก็มีโทรโข่ง มีแบตเตอรี่ ครับนี่แหละพี่น้องอุปกรณ์ หาอยู่หากินแบบ บ้านๆ ไต่แมงล่อแมงพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่ามื้อนี้พ่อใหญ่โอสิได้หลายปานใดพี่น้อง ไปลุ้นกันยามค่ำครับผม สวัสดียามแลงครับผม มาพี่น้องพามาเบิ่งมื้อนี้ หลายคืนแล้วอยู่หมองเก่านี่ ยังเหนียวแน่นคือเก่าพี่น้อง ยังแน่นหนาคือเก่า เฮ้ยอายะเลยพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่โอสิตักออกก่อนครับ ตอนนี้ก็ทุ่มนึงแล้วละ มื้อนี้พ่อใหญ่โอว่าสิเปิด หอดแจ้งเบิ่งพี่น้อง บ่แจ้งดอกประมาณจักตีสองตีสาม เพราะว่าเบิ่งบินมาโอ้ คักคักพี่น้อง ฤดูนี่ก็เป็นฤดูการต่อแมงซ่อนละพี่น้องออกดีบินดี อากาศอบอ้าวร้อนๆพี่น้อง เป็นฤดูของการหาแมงจีซอน พ่อใหญ่โอก็หาแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่โอสิตักก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องตักรอบแรก รอบแรก เวลาตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เดี๋ยวสิเอาเข้าบ้านก่อน เพราะว่าเอา ต้องเอาไปเข้าตู้ไว้พี่น้อง ให้มันสด ไว้แบบนี้เต็งกันเน่าเบิดพี่น้อง จังแต่เบิ่งผลงานร่วมครับผม ไปพามาเบิ่งอีกพี่น้อง แขนเวเล่อีกแล้ว อู้หลายครับพี่น้องเลย เดี๋ยวพ่อใหญ่โอสิตากก้อนมาเนี่ย ว่าท่านเด็กดอกพี่น้องเลย เดี๋ยวให้ตักก่อนครับผม เต็มถังเอเล่แล้วพี่น้องนี่รอบสองพี่น้อง เอาเข้าบ้านแล้วรอบนึง นี่รอบที่สองต้องเอาไปเก็บก่อนพี่น้อง เอาไว้อยู่ทงบ่ได้ดอก มันหมุนกัน เดี๋ยวมันเละเบิดพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่โอเอาเข้าบ้านกันครับผม ครับผมนี่คือผลงาน ที่ไต่ ผลงานร่วมครับผม ได้หลายอยู่พี่น้อง ครับประมาณจัก เกือบสิบโลครับผม กะละมังไง คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ